และสำหรับช่วงนี้นะฮะมีสิ่งที่ดีๆมาบอกคุณผู้ชม เพราะช่วงนี้หลายคนเองเนี่ยเป็นช่วงที่บางคนเนี่ยเก็บออมประหยัด และหลายคนก็บอกเอ๊ะเวลาจะเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยแหมมันก็ยังไม่ตรงใจนักเนี่ยนะฮะล่าสุดแจ้งให้คุณผู้ชมทราบเลยเนี่ยนะฮะในช่วงที่ทุกคนจะฝากเงินออมของตัวท่านเองเนี่ยนะฮะสำหรับตอนนี้ใครก็ตามที่เตรียมจะเปิดบัญชีฝากเงินออมเนี่ยนะครับง่ายๆ ตอนนี้ไม่ต้องไปที่ธนาคารแล้ว เพราะถ้าคุณผู้ชมมีแค่
แอปพลิเคชันของ True Money นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาจับมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรโดยให้คุณผู้ชมคือสามารถเปิดบัญชีแล้วก็โอนเงินเข้าไปในบัญชีธนาคารผ่านแอปพลิเคชันของ True Money Wallet นี้ได้เลยค่ะ
โดยดอกเบี้ยสูงถึง 1.55% สำคัญตรงนี้แหละครับ คือผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคือใช้บริการ True Money Wallet อยู่แล้ว เพราะไม่ต้องสัมผัสเงินจริงถูกไหมฮะ แต่ประเด็นก็คือครั้งนี้ True Money เขาจับมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรโดยทำยังไงง่ายๆเลย คุณผู้ชมมีแอป True Money ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็
สามารถที่จะเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ แล้วก็เวลาอยากจะฝากเงินก็คือโอนเงินจาก True Money Wallet เนี่ยกระเป๋าสตางค์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะ ผ่านเข้าไปบัญชีธนาคารได้เลย โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมไม่จำกัดจำนวนครั้ง
อ๋อ
คือมันจะดีตรงนี้เวลาเงินเราค้างอยู่ใน True Money Wallet โดยที่ไม่ได้ใช้บางทีเราก็ไม่สบายใจ เราก็โอนเข้าไปใส่บัญชีธนาคาร
เออ
คือเป็นบัญชีออมทรัพย์ มันก็จะเป็นการเอาเงินไปใส่แล้วได้ดอกเบี้ยถึงเวลาอยากจะใช้ขึ้นมาเมื่อไหร่จะต้องเอาไปจ่ายค่าบริการค่าสินค้า
เออ
ก็โอนจากบัญชีธนาคารมา โดยที่ผ่านไอแอปพลิเคชันตัวนี้ตัวเดียวค่ะ True Money Wallet ก็คือสะดวกสบายมากแล้วไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย
ที่สำคัญเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเรื่องความปลอดภัยอันนี้ถือว่าสูงสุดเลยเนี่ยนะฮะเพราะอย่างที่คุณผู้ชมทราบก็คือทางด้านของ
ค่ะ
True Money เองเนี่ยนะฮะเขามีมาตรฐานความปลอดภัยสูงที่สำคัญก็คือการที่จะยืนยันตัวตนจะมีการตรวจสอบ2ชั้นด้วยบัตรประชาชนและการสแกนใบหน้าผ่านทางเทคโนโลยี
Biometrics ค่ะ เป็นการอ่านอัตลักษณ์เฉพาะหน้าของแต่ละคนนะคะ คือเรียกว่าปลอดภัยไม่แตกต่างจากแอปพลิเคชันของธนาคารเลย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า OCR หรือ Optical Character Recognition ก็คือเทียบอัตลักษณ์กับภาพบนบัตรประชาชน คือไม่ใช่สแกนแค่หน้าเราเท่านั้น
อ๋อ
แต่จะเทียบกับบัตรประชาชนว่าเป็นคนเดียวกันไหม เรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยของการใช้บัญชีมากขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ แล้วถามว่าการยืนยันตัวตนขั้นสูงเนี่ยมีประโยชน์ด้วย เพราะยิ่งปลอดภัยมากก็จะยิ่งเข้าถึงบริการต่างๆในแอปได้มากขึ้น ใช้จ่ายวงเงินได้มากขึ้น คือทำให้เวลาเราใช้มั่นใจอะค่ะ บางคนรู้สึกว่าแอปพลิเคชันแบบนี้มันจะปลอดภัยไหมนะ เพราะว่ามันโอนไปจ่ายเงินค่านู่นค่านี่กลัวระบบจะถูกแฮ็กได้ง่าย ซึ่งเรื่องนี้ยืนยันว่าปลอดภัยเป็น 2 เท่าจากปกติค่ะ
ใครสนใจคุณผู้ชมฮะสแกนที่หน้าจอเป็น QR code ถูกไหมฮะก็คือของ True Money เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกผมย้ำคือดอกเบี้ยนะฮะคืออันนี้มันสำคัญคือดอกเบี้ยที่ต้องให้รู้ว่าคือท่านจะใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยคราวนี้
ใช่ค่ะ
เงินที่ท่านเก็บอยู่ตรงนี้ดอกเบี้ยมันก็ยังได้ แล้วประเด็นง่ายๆเลยคุณผู้ชมฮะถามว่ามันง่ายยังไงอันนี้ผมลองโหลดมาดูนะฮะเพราะเราเองก็จะเอาเงินเนี่ยเข้าไปฝากตรงนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะพอเวลาจะสมัครปุ๊บคุณผู้ชมโหลดแอปที่ขึ้นอยู่หน้าจอพอโหลดเสร็จทีมงานเดี๋ยวขึ้นแอปเอาไว้เนี่ยนะฮะพอโหลดแอปเสร็จปั๊บเนี่ย
เข้ามาในหน้าแบบนี้ถูกไหมคะ
เดี๋ยวเปิดแอปบาร์ค้างเอาไว้ฮะ
QR เมื่อสักครู่ค่ะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีการให้เลือกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยก็เลือกเปิดบัญชี
นี่
KKP ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นบัญชี KKP Start Saving นะคะ
นี่ แล้วหลังจากนั้นอันนี้คือผมยังไม่ได้สแกนนะฮะ กำลังบอกคุณผู้ชมหลังจากนี้ถามว่าไม่ไปธนาคารไงผมก็งงอ๋อเวลาจะเก็บหลักฐานของเราก็คือสามารถสมัครเสร็จแล้วสแกนบัตรประชาชน ก็คือเอาบัตรเนี่ยคุณผู้ชมฮะวางกับพื้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ ถ่าย
เอาโทรศัพท์มือถือของท่านเนี่ยนะฮะ สามารถที่จะ สแกนกับบัตรได้เลยเพราะฉะนั้นพอเราสแกนกับบัตรปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกบันทึกในนี้
ใช่ค่ะ มันเข้าเลย
แล้วหลังจากเวลาท่านจะฝากเงินหรือท่านจะโอนเงินปุ๊บมันก็จะสแกนมือถือสมัยนี้มันจะสแกนหน้าของเรานี่ก็คือสิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะอ้าวใครสนใจก็เชิญเลยนะฮะดอกเบี้ยสูงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ 55
1.55% ต่อปี